รถสวยๆ โคตรคุ้มต้องคันนี้เลย อัลติส หนึ่งจุดหก G สีขาวมุก รถปีเดียว สภาพกริบแบบนี้ คุณไม่มาถือว่าพลาดอย่างแรงเลยนะครับ รีบมาจองกันนะครับ ฟรีดาวน์ล้านเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้มีรถสวยๆมาอีกคันนะ เป็นสายรถเก๋งมั่งนะครับ รถเก๋งยอดนิยมอันดับหนึ่งนะ Toyota Corolla Altis และตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยเป็นโฉมปัจจุบันเลยนะครับ สวยมากสีขาวเห็นไหมดูสีขาวมุกสวยกริบแบบนี้เลย รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก ตัว G รุ่นที่เรียกว่าขายดีที่สุดแหละนะ หนึ่งจุดหก G เนี่ยก็เรียกว่าตัวเนี้ยคือเครื่องเบนซินธรรมดาไม่ได้ใช้ไฮบริดนะครับดูแลรักษาง่ายทนทานตอบโจทย์คันนี้เลยนะครับ และราคาเนี่ยผมบอกเลยคุ้มค่ามาก รถปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ สภาพเดี๋ยวผมให้ดูก่อนภาพโดยรวม รถสวยนะ ตัวนี้เดิมๆโรงงานทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยให้ดู สีเนี่ยได้สีขาวด้วย รถสวยมากนะ สองพันยี่สิบสอง บอกก่อนเลยนะ ยอดจัดล้นๆเลยจ้ะ เดี๋ยวดูราคาเลยจะตกใจนะ เอาละเรามาดูโครงสร้างของตัวรถก่อนว่าโครงสร้างตัวรถคันนี้สวยแค่ไหนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเครื่อง พันหกร้อย ตัวนี้เครื่องยอดนิยมเลย ดูแลรักษาง่าย ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็เรียกว่าทนทานนะ ก็ดูแลรักษาง่าย ค่าอะไหล่ก็ถูกนะครับ ใช้แชร์อะไหล่เพียบเลย อันนี้คือเครื่องเบสจากตัวเก่าด้วยนะครับ ตัวโครงสร้างรถตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจัดนะ เพราะรถปีเดียวนะเนี่ยให้ดูเลย น็อตเนิร์ดเดิมหมดนะครับ ขันไม่มีขันออกนะ อันนี้เจ้าของเดียวเลยนะ สภาพสวยเนี่ยผมให้ดู sealer เลย sealer สวย ตรงเป๊ะหมดนะฮะ รถสวยจิ๊บกิ๊บเลยนะซอกในก็เช่นกันนะ ซอกในนะ น็อตไม่มีขัน รถสวย โครงสร้างดีนะครับ คันเนี่ยเดิมหมดนะครับ ไม่มีทำนะ รถสวยกริบเลย ให้ดูเลย ผนังตรงซุ้มต่างๆ สวยมาก ข้างหน้าก็ สิบคะแนนเต็ม เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เรียกว่า เดี๋ยวอยู่ไหน ด้านหลังนะครับ ก็นี่เปิดมาดูตัวนี้ ทรังเขาใหญ่นะเนี่ยที่เก็บของเขาเบิ่มเลยเนี่ยผมให้ดูก่อนเลยผมเข้าไปไม่มิดนะเนี่ยเพิ่งจะแตะถึงเนี่ยใหญ่โตอลังการนะน่าใช้นะครับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวโครงสร้างเป็นไงนี่ ดูหนังจุด spot ต่างๆรอยอาร์คเดิมหมดนะครับคมกริบเลยนะครับด้านนี้ก็เช่นกัน นะ คือผนังเดิมหมดแน่นอนนะครับด้านท้ายนะครับไม่มีแตะอะไรมานะครับสวยนะครับ แล้วก็เรามาดูซอกด้านล่างกันนะรถรถพวกนี้ก็ต้องดูซอกด้านล่างด้วยเช่นกันนะซอกด้านล่างก็เนี่ย sealer เดิมโรงงานครบนะครับรถสวยเลยนะครับ ผนังด้านในนี่ดู นะไม่มีด้านนอกไม่มีกระทบด้านในก็ไม่กระทบแน่นอนรถสวย กริบเลยนะฮะสภาพดียางอะไหล่มีพร้อมนะครับยางอะไหล่ไม่ลงพื้นแน่นอนรถสวยนะครับ ก็เรียกว่าน่าใช้นะรถคันนี้เนี่ยประโยชน์ใช้สอยเยอะนี่วันนี้เราดูแล้ว โครงสร้างตัวรถด้านหน้าด้านหลังสิบคะแนนเต็มไปเลยจ้ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน ในรถคันนี้เวลามันสะท้อนแสงกับแสงแดดในสีขาวมุกนี่สวยจริงนะผมบอกให้ก่อน ด้านในเขาก็ทำโทนตัดกับสีข้างนอกสีดำเลยเห็นไหมสวยเลยนะขาวตัดดำนะดูดีมากนะครับแล้วก็เล่น stitching ได้ด้วยสีขาวนะดูสวยอะดูโดยรวมสวยมากนะครับแล้วประโยชน์ใช้สอยต่างๆของรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็มีมาให้ค่อนข้างจัดเต็มเดี๋ยวเราเข้ามาดูนั่งด้านในกันก่อนนะครับ ภายในเนี่ยเบาะสภาพสมบูรณ์จริงนะเนี่ยต้องบอกเลยรถปี สองพันยี่สิบสอง ก็จริงนะแต่ว่าสภาพนี่กริบเลยนะครับเนี่ยภายในของ หกจี เนี่ยตัวนี้ หกจี เนี่ยจะเป็นกุญแจแบบ keyless entry แล้วนะครับอันนี้ก็ให้ดูก่อนนะเป็นกุญแจแบบนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม start เรียบร้อย อ่า นะครับ รถวิ่งอยู่ แปดหมื่น กิโล มันบอกเฮ้ยปีเดียวรถวิ่ง แปดหมื่น กิโลเยอะไหมไม่เยอะนะ แต่ตัวนี้เนี่ย warranty ยัง cover อยู่นะครับ warranty ศูนย์ แสนห้านะห้าปีครบหมดนะครับห้าปีแสนห้าหมื่นกิโล cover อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยังใช้ได้อีกหลายปีเลยเพราะตัวนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง คือรถแค่ปีเดียวนะครับตัวนี้สภาพภายในเนี่ยวิ่ง แปดหมื่น นะคุณไม่เชื่อแน่เพราะดูเนี่ยดูสภาพเบาะตึงเปรี้ยเลยนะหนังดีอยู่เลยนะครับสภาพสวยนะครับแล้วเบาะตัวนี้นั่งสบาย อัลติส ตัวใหม่เนี่ยนั่งสบายเบาะเนี่ยเขามีโอบไปถึงไหล่เลยนั่งสบายนะครับกระชับแล้วก็ทัศนวิสัยโดยรอบคันเนี่ยดีมากนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับออปชันต่างๆของ หกจี เนี่ยมีมาให้ตัวใหม่นี่มีมาให้พอสมควรเลยนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่านี่ วิทยุเนี่ยเขายังเป็นจอวิทยุแบบ สองดินธรรมดาอยู่นะเพราะ หกจี เนี่ยเขาจะเน้นคือใช้งานแต่ถ้าเป็นรถครอบครัวสบายๆนะคุณจะไปติดจอเพิ่มก็ได้แต่อันนี้จอโรงงานมาให้เลยเรียบร้อยแบบนี้นะครับใช้งานง่ายนะครับเชื่อมต่อพวกบลูทูธอะไรได้อันนี้สบายๆนะครับส่วน ด้านล่าง เป็นแอร์ตัวนี้เนี่ย หกจี ตัวใหม่เนี่ยเขาเป็นแอร์แบบออโต้ให้แล้วนะจ๊ะมันเป็นแอร์ออโต้โซนเดียวก็จริงแต่เป็นแอร์ออโต้ให้เรียบร้อยอันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยได้ขี้เหนียวของนะโตโยต้าเนี่ยปรับปรุงขึ้นมาให้เยอะเลยช่องวางของต่างๆมีให้เยอะแยะนะมีช่องวางของด้านหน้า ช่องวางแก้วน้ำสองตำแหน่งนะครับ แล้วเกียร์ตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที นะครับ ก็เป็น ซี วี ที มีสามารถ shift เป็นโหมด manual ได้ด้วยนะอยู่ที่ตรงคันเกียร์ ก็ดีนะอันนี้สะดวกสบายเป็น sport mode ได้ด้วยเช่นกันนะครับพวงมาลัย multifunction นะมีให้พร้อมแล้วก็หนังพวงมาลัยเนี่ยอยู่ในสภาพเนียนกริบเลย คือไม่เชื่อว่ารถ แปดหมื่น กิโลอะเอาเงี้ยรถสภาพสวยจริงๆนะครับดูแลรักษาดีนะครับ ก็เจ้าของเดียวนะด้านหน้าประมาณนี้นะก็โดยรวมเนี่ยออปชันต่างๆมีมาให้ค่อนข้างครบนะครับแล้วภายในก็ค่อนข้างสวยสภาพดีมากไปดูด้านหลังกัน อัลติสเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับตัวใหม่เนี่ย body เขา ที เอ็น จี เอ ใหญ่โตอลังการดูดินั่งนี่ผมนั่งแบบเท้าเนี่ยไม่ไม่ต้องยกขึ้นนะนั่งสบายมากนะเบาะนี่โอบรับถึงต้นขาได้สบายแล้วก็นี่ตำแหน่งที่ผมนั่ง legroom เหลืออย่างนี้ headroom ก็สบายๆเลยนะครับคือเรียกว่านั่งสบายอะ่ะ แล้วมีแอร์หลังให้ด้วยตัวใหม่นี่เขามีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยนะครับก็ดีใช้งานได้ค่อนข้างครบถ้วนเลยคือเป็นรถเหมาะที่จะเป็นรถครอบครัวคันเดียวเนี่ยตอบโจทย์ได้เลยนะครับคันนี้นะครับ ก็โดยรวมถือว่าสภาพค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับรถคันนี้ใครหารถครอบครัวใช้อยู่รถเก๋งคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องประวัติรถสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปดูเรื่องราคากัน ประวัติรถคันนี้นะครับรถต้องบอกก่อนเลยว่าปี สองพันยี่สิบสอง แท้ เนี่ยผลิตปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสอง นะครับรถมาจากลพบุรีนะเห็นไหมอันเนี้ย ลูกค้าเนี่ยมือเดียวจริงนะเช่าซื้อผ่านตัวบริษัทโตโยต้าลีสซิ่ง ใช้อยู่ที่จังหวัดสระบุรีอันนี้ชัดเจนเลยถึงได้บอกว่าเลขไมล์เขาประมาณ แปดหมื่น เพราะเขาวิ่งต่างจังหวัด แต่โดยรวมเนี่ยรถพวกนี้เข้าศูนย์ตลอดนะ maintenance ตลอด maintenance ถึงเพราะฉะนั้นประวัติตัวนี้ดีเจ้าของเดียวแท้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็ตัวยอดจัดเนี่ยล้นๆนะยี่สิบสองเนี่ยล้นๆเดี๋ยวเรามาดูราคากันเรารู้เลยว่าคุ้มค่ามาก เอาละครับรถคันนี้นะครับ รู้ไหมออกห้างเนี่ย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะ วันนี้เนี่ยรถผ่านไปแค่ปีเดียวนะ ผมขายแค่นี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทโคตรถูกเลยจะบอกเลยว่าถูกสุดในตลาดแล้วสำหรับรถปี สองพันยี่สิบสอง นะ สีขาวแบบนี้ด้วยนะครับมือเดียววิ่งเยอะนิดนึงนะ แปดหมื่น แต่ผมบอกให้ก่อนว่าดูแลถึง maintenance ถึงแน่นอนนะครับประวัติอยู่ที่ศูนย์หมดเลยเรียบร้อยไม่มีกอไมล์ครับที่นี่เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทุนลูกค้าเนี่ยประหยัดไปแล้วถึง สองแสนสองหมื่น กับรถปีเดียว คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับรีบเข้ามาจองกันยอดจัดล้นๆอย่างที่บอกนะฟรีดาวแน่นอนนะครับรับผ่อนสบายๆเดือนละหมื่นหนึ่งแค่นั้นเอง เป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วครับอัลติสสีขาวคันนี้นะครับรีบเข้ามาจองกันนะครับรถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่เข้ามาที่โชว์รูมของเราในทุกๆวันครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ